กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่ย5รหัส3ามแพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารหังสมาสัมพุทโธวิชาจจรสัมปันโนสุขโตโลกัวิธูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษยานังพุทโภภควาติสวากาโตภควาตาธโมส,สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอกปะนิโกปัจจตังเวทิตาภู วินยูหีติสุปฏิปันโนพระควโต้สาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนพระคาวโตวสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระคาวโต้สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโต้สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสาอิคานิอัฏฐาปุริสักลาเอสะพระควโต้สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโย อนุตลังคุญญาเขตตังโลกาาติจินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสินีหังมาตาปุตาวะโอระหังปภูตันจมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุปเทศิกิจเทโวเยสโกปัชังทัสมิงกินีวาทัตตาปียังกันตังสารีปุโตภวันตุเม สิทธิลาพังชยาชเนมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชเนพงหูชเนปิยังมะมะสักกตวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตมังวรังเหตตังเทวมนุษานางพุทธเตเชนณะโสตินานสันตุพัตวาสัพเพทุกคาวูเปสเมตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปะริราหูปะสมะนัง ธรรมะตเตชสณะโสตินานาสันตุปัทวาสเพะย,ยาอูเปสเมนตุเนสกตวาธรรมะรัตนังโอสถงอุตมังวรังอาหูเนยยงปาหัวเนยยงสังฆเตเสณะโสตินานาสันตุปัทวาสเพโรคาวูเปสเมนตุเต อิติปิโสภควาทังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมะสาริสัทธาเทวมนุษาานังพุทโธภคควาติสวาคาโตภควาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะไยโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิต สุปฏิปันโนพระวัโตสาวกสังโขอุชุปฏิปันโนพระวัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระขวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระวัตโตสาวกสังโขญทีิทางจตาริปุริสายคาริอัฏฐปุริสักกะลาเอสะพระวันโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักกิเนโยอัน อันชลีกัลเดีโยอนุตลังปุญญาเขตังโลกาซาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังคายสังคาสังโคนางอุปสันติสินหังมาตาปิตวานะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเซติกินจิเทโวเยสโกปัดชังทัสมิงกินเวาทัตาปิยัง การตังสาลีปุโตพวันตุเมทิสังราชาชานาเนยมณีจินดาปียังจะทานังสัพเพเชนะโูโนาปียังมะมะสักตะวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังนิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนะสุินานสันตุปัถวาสเพทุกขาวูเปสเมเตสักตะวาธรรมรัตนังโอสะทังอุตมังวรังปริราหูปสมานัง ธรรมะเตชนะโสธินานสันตุปัทวาสะเพยพยาบูเปยเมนตุเตสักตวาธรรมะสุขักตวาสังฆรัตนังโอสังอุตมังวรังอาหูเนยยงปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสะเมโรคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภะควาทังสมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปนโน สุขโตโลกวิถูอนุตโตโรปุริสธรรมสาระธิสัตธาเทวมนุษยานังพุทโธภะควาติสวาขาโตภคะวาตาธรมโสันทิิโกกกาลิกโกเอหิปัสสิกโกโอโอ,โอปะไดอิโกปัจจตังเวทิตัพโววินยูหีติสูปฏิปันโนภะควโตซาวกสังโโอชุปฏิปันโนภะควโตซาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะควาโตซาวกสังโคซามีจิตปฏิปันโนภะควาโตซาวกสังโคยะที่ทางจตาริปุริสัยขานิอัฏฐปุริสัคลาเอสะภะควันโตซาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอันสลีกาลนิโยอนุตัลังคุญยะเกตังโลกาซา,าติจินดามณีปียังมันดัง ยาสังคาสังโกนางอุปสันติสินิหังมาตาปิตาปิตาวะโอระหังปะโตันจะมหาราชาตวังปังตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเทสิกิจิเทโวเยสโกปะชังภาสิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังซารีปุโตจะพันตุเมสิทธิลาพังชนะเนยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนะพหูชนาปียังมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษานังพุทธเตเชนะโสตินานสันตุปัถวาสเพทุกคาวูปะเมนตุเตสักตวาธรรมะรัตนังโอสะทังอุตมังวรังปริราหูปัสมานังธรรมะเตเชนะโสตินานสันตุปัตถวาสเพพยาวูปะเมนตุเต สักขตวาสังฆาระตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธินานาสันตุปตวาสเมโรคาวูปะสเมนตุเต